โอเคพี่น้องบัดนี้เนาะเฮาก็จะได้อันฟังลักหัวกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากฟังลักหัวแล้วเฮาก็สิได้เข้าจุดซุ้มเนาะน้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาสบายดีน้องเอ้ย
สบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮาจะได้เฮ็ดแดดๆนี่เลยเนาะนี่น้อง เอาจุดนี้นี่ เฮาใส่ลักไงเลยหม่องนี้
ไงวะ
ใหญ่
รักตัวนี้เนาะ
โอ้โดยนี่เฮาจะใส่ลักตัวนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดสวนครัวกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้ปลูกเฮาจะใส่ตะนางอันนี้แหละนี่เนาะ ตะนางที่ข้าวบ่ลาบ่พรสื่อนี่น่าจะแม่นบ่ แม่น
พนางเบ้าแสน
โอ้ตะนางบ่แซนบ่นี่โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบ่าวสัญญาว่าผิดเนาะ นี่เฮาจะใส่ตะนางนี่พี่น้อง เพราะว่ามันอันยังแหละ มันเลือบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดอันสวนครัวซะ กับน้องเพิ่น แข้งบ่น้องเบ้ย
แข่งอยู่
เดี๋ยวให้น้องเพิ่นขุดก่อนพี่น้องเฮาจะขุดน้ำลังเนาะ
เอาคนเดียวก็ได้
โอ้คนเดียวก็ได้
โดย
จะขุดช่วยกันกับน้องเพิ่นเฮาก็สิเอา ผักบัวมาปลูกน้องเพิ่นว่าอันในอันตลาดจุดซุ่มก็มีเนาะ
มีอยู่
น้องเบ้ย เฮาก็จะซื้ออันผักบัวมาปลูกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสิพาน้องเพิ่นอันปลูกหมักเพชรน้ำแน่ก็เฮาปลูกบ่ได้หลายดอกหมักเพชรก็ดำกกสองกกนั่นแหละพี่น้องหรือว่า
โดย
4-5 กกขึ้นไปก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าปลูกหลายมันสิบ่มีผลเฮาบ่มีงัวมีควายเนาะน้องเบ้ย
มีอยู่เฮาขอได้อยู่
ขอได้โอเคคันว่านั่นน่ะ
โดย
เฮาย่านแต่ข้อบ่ได้แล้วมันจะยากพี่น้องเนาะ
ขอได้ บ่ยากดอก
เฮาเอาประตูทางนั้นเนาะน้องเบ้ย
ทางใดก็ได้
โอเคแหละสำนี้ เลิกแหละจมได้บ่ อู้พี่น้องเอ้ย นี่
ปิ้นไปทางไหน
เอาเบิ่งบาดสัญญาสิเบิ่ง
นี่แหละเข้าตาเลย
เข้าตา
เอาว่าปิ้นไปนั่น
เอาเป็น
ได้อยู่เนาะ
เออได้สำนี้แหละ
ได้ปะ
เอาทมเลย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสิปลุกเฮือนทางนั้นพี่น้องเฮาก็เลยเฮ็ดสวนครัวทางนี้ถามทางบ่าวพรเพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลดว่ะ บ่าวสัญญาเฮ็ดกับน้องแฮ่งดีแล้วว่ะ แต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะพอได้ คบได้กินก็ว่าแม่น นี่น้องเว้ย
มุงนี่หรอ
นี่เอามุงนี่
มุงนี้
ตะปูเจ้าซื้อมาบ่น้อง
ซื้อมาอยู่
ซื้อมาเนาะ
มุงนี้คุ้มนึงนี่คุ้มนึงนี่คุ้มนึง
แม่น สามคุมใส่เฮาหลายเบิ่งลักหัวเฮาก่อน1 2 3โอเคถึกแล้วทางนั้นใส่ซอง
เนี่ยยังทัน
เอามุงหันแหละ ย้ำๆมาอีกเด้ออย่ามันบ่เสิง บ่เออ บ่มันสิบ่เสิงน้องเบ้ย นี่ให้มันเสิงลักตัวนี้นำกันนี่
ซึ่งอยู่บ่สิเป็น
เสิงบ่ แน่ดู
ซึ่งอยู่
นี่
ซึ่งอยู่
เสิงเอาเลยสัน ขุดบ่ใหญ่ไปได้ก็ได้ ขุดพุลีล้มลักหัวเฮาแหละน้อง เพราะว่าเฮาสิมาเอาตะปงตะปูเนาะพี่น้องเนาะก็คืออัน ใช้ตะปูน้องเบ้ย โอ้โดยนั่นบ่รถบ่ ลืมกระแจเลย เอากระแจก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมกระแจนั่นบ่รถเนาะให้น้องเพิ่นไปซื้อตะปูซื้อน้ำหวานมากินเนาะ ก็คือมื้อไอแล้วก็จะกินพี่น้องเนาะนี่ จะเป็นน้ำ หวาน หรือว่าน้ำเคี้ยวเนาะเขาจะว่าเนาะ บ่าวสัญญากำลังจากแล้วจากเขตป่าใบเนาะพี่น้อง ก็คือเฮามาต่ออัน เขตน้องอาเบยจะพาน้องเพิ่นเฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นก็คือ บ่าวสัญญาว่าอะไรพี่น้องเอ้ยตั้งความหวังไว้สูงสุดแต่บ่ให้หยุดเมื่อผิดหวังเนาะ อีกอย่างเฮาก็ต้องได้เว้าแล้วก็ต้องได้เฮ็ดพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าแล้วบ่เฮ็ดเนาะ คือเว้าแล้วก็ต้องเฮ็ด ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น นี่ โอ้ตื่นโพดเขาจักเบยเอ้ย
ไปแล้ว
ไปไสอะนะ ออกโคกบ่ ไปสวนบ่ โอ้โดย ว่าออกโคกบ่ สิเฮ็ดหัวก่อนพอได้ปลูกอันนั้นผักบัวหัวหอม
มาแต่บ้านเกงลี
คักบ่
ไปจุชุม
โอ้เจ้าอยู่บ้านเกงลีผู้นี้แม่
เออโดย
ใกล้บ่ตินี่ฮะเกงลี
บ่ได้ไกล
บ่ได้ใกล้เนาะ
บ่ได้ใกล้แล้วชุนยางเขา
ลักหนึ่ง
ยาว อันนี้ก็ลูกหลานคอยนี่แหละนี่
ลูกหลานบ่โอ้โดย
เงินล่างแม่หันอยู่ เงินล่างอันพ่ออยู่ ชำคอยนี้
เพิ่นดุได้แม่ตอนนี้เพิ่นดุได้เห็ดหัวกับบ่าวสัญญา
กระดุแหละ
ดุแล้วนี่เบ้ยใส่อีกลักหนึ่ง
ลุกแล้ว
โอ้เอาสู้ๆแม่ บ่ใกล้เนาะลักหนึ่งเนาะ
เออ
นี่น้องเบ้ยขุดนี่อันหนึ่ง
ยาป่วยแล้วจ้าเขา
เอาไหลให้เราหน่อย เซะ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 มาเราบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาตะนางแล้วจะออกบ่ได้เนาะมาก็ได้
เอาลักตัวหันมาตัวเนี้ย
นี่เอาตัวหน่อยนี่แหละ
แม่นเลย
อู้คักเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เนาะ ก็คือเฮาว่าหน่อยกับเพิ่นบ่ได้หน่อยปานใดเด้พี่น้อง จะใหญ่เติบเนาะ ใหญ่เติบเนาะน้องเบ้ย
โดย
ขุดซำนั่นแหละอย่าขุดออกแม่มันสิออกจากสวนอันนี้มันจะสิออกอันนี้เด้ ปีนตรูๆฮะ เฮาก็สิไปหาซื้อผักเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเนาะสำงกบ่าวสัญญานี่แหละเฮาอยากซื้อหลายก็
อ่ะซักลง
คือว่าหั่นแหละพุ่นแหละบัดมีเงินพุ่นแหละเนาะน้องเบ้ยเนาะ
อะไรก็ซับตีนพอสัญญา
<laughs> ได้เกือบซับตีนเฮา
แม่น
โอ้น้องเบ้ยเฮ็ดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้เบิ่งได้ซะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาบัดนี้มีแต่มานี่บัดนี้
ไปเยอะ
ลักไงนี่เฮาใส่นี่น้องเบ้ยนี่
ใส่มุมกลางเป็นหยังวะ
เฮา เคยเฮาใส่สุดท้ายเด้
ใส่สุดท้ายเลยเนาะ
ใส่สุดท้ายนี่มาขุดนี่
หลักหนึ่งสองหลัก แล้วก็อยู่นี่พอประตูเนาะ
มันนี่แหละประตูนี่
อยู่นี่นี่
เฮาตอก
เฮาว่าเฮ็ดของกลางนี่พอประตู
เคยเฮาก็ได้ตัดเลยสั่นอันนั้น อันนี้เฮาแบบบ่ตัดเลยเด้น้องเบ้ยเฮาดึงมาแล้วก็เกาะใส่นี่เลย
มันสิย่างบ่ยากบ่อยู่นี่
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เวลาเข้า บ่ยากบ่
บ่ยากบ่ เอารถเสื้ออ้ายนี่ นั่นแหละ เฮาจะใส่ลักไงพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นที่ดินไอ้แก้วพี่น้องเนาะเป็นที่ดินไอ้แก้วเพิ่นกับเอื้อยวัน เฮาก็ดีใจนำเพิ่นที่อัน ผู้ใหญ่ทางบ่าวลาบ่าวพรซื้อให้เนาะจังได๋ก็ขอบอกขอบใจอีกเทื่อนึงทางทีมงานเฮาเนาะพี่น้อง
เดียวก็แล้วเลยสม
มันบ่ตื่นบ่น้อง
ไปแล้ว
ใช่เอาทางนั้นแหละลง อึบ มันอยากแดดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ อยากสะท้อนแสงหน่อยจักหน่อย น่าจะยาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งคือสิบ่พอเนาะ
โดย น่ะ
บ่พอก็ได้น้อยหนึงยามันเนาะ
อะไรอันนี้ฮะ
แม่น น่าจะพอดีเลยนะ
น่าจะพอดี คิดว่า น่าจะพอดีพี่น้องเอ้ย ฮอดนี่ก็บ่เป็นหยังน้องเบ้ยนี่ฮอดนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่างัวไผสิมาเข้าแม่นบ่
บ่มีเนาะ เพราะว่าทางคุณเฮาก็อันดักไว้เวลาเฮาไป
เฮาอัดเอาไว้แม่นเวลาเฮาไป งัวมากินก็ถือว่าอันอิหยังแหละเขาเจ้าเอิ้นว่า
เอาไหม
บุญของงัว
คง
<laughs> บุญของงัวพี่น้องเอ้ย นี่ขุดสำลักในน้องเบิร์ดบ่ขุดใหญ่ก็ยา
ได้
อันนี้คือน้องเบ้ยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยก็คืออัน บางคนเม่นมาว่าน้องเบ้ยลิ้นแต่โทรศัพท์จังซั่นจังซี่มันบ่ได้แม่นเนาะน้องเบ้ย
โดย
ก็คือเวลาว่างก็เพิ่นก็จะลิ้นแหน่จักหน่อยพี่น้องเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็จะบ่ได้ลิ้นเนาะ ก็คือเพิ่นก็แต่ละวันก็เพิ่นบ่ได้มีเวียกเนาะอันนี้บ่าวสัญญามาแล้วก็ตามคำสัญญาหั่นแหละพี่น้องเฮาว่าสิปลูกผักกับเพิ่นเมื่อวานนี่ก็เฮาอยากปลูกอยู่
โดย
แต่น้องว่าบ่สบายมื้อนี้เพิ่นดีแล้วก็เลยเฮ็ดกับเพิ่น
แม่นก็บ่ค่อยดีปานใดก็เฮ็ดได้อยู่ซั่น
เฮ็ดได้อยู่มื้อนี้เนาะ ตัวสุดท้ายนี่น้องเว้ยสิใช้
ตัวสุดท้ายบ่ใส่ก็ได้หัวพอแล้ว
พอบ่
พอแล้ว
บ่ห่างบ่
บ่หาง
บ่ห่างก็โอเคสัน ใส่
ขนาดอันนี้บ่เห็นห้างนี่
ให้มันมืดแล้วนะนี่ใส่หมองนี้นี่ มันก็เถิน
ปะเอาไว้ซะ
เอ้า บ่ใส่ก็บ่ใส่สัน ก็เหลืออันหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ตัดต้นไม้มาซื่อๆ
ซักไว้อยู่หั่นแหละ มาแล้วมานี่แหละทางเฮ็ดเหลือ
มาแล้วเนาะ
แม่น
โอ้เริ่มแดดแล้วใส่เอาอันคอตี้ก่อน เราจะเฮ็ดให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นซะพี่น้องเอ้ย มันจึงจะสะดวกสบายเนาะ โอ้ยสาธุเด้อเทิงหันไหนเด้อ นอน้องเบย เอา
เขาว่าบ่ถึงแล้ว
เออ บ่เทิงก็สิจังหน่อยนี่แหละนะโอ้พอดีเลยนี่ <laughs> สามอันนั้นเนาะน้องเว้ยเนาะ
ว่าเอาเม็ดแทกเอาไว้แล้ว
อ๋อสามารถแมทแท็กโอ้เอาน้องเว้ยจับกล่องให้บาวสัญญาเนี่ยเอา เจ้าน่าจะอันเพิ่น อันตอกบ่ได้ไปได้เนาะพี่น้องนี่จับไปสิเด้อ
แม่ โดย
มันบ่ดับดอกมันดับกะเอามือแตะนา แต่นามันแต๊ดๆเอาอยู่ที่ห่างๆหน่อยนึง โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้เฮ็ดหัวเนาะ
โดย
เฮ็ดหัวกับน้องเอาเบ้ยเพิ่น สิปลูกมักพอกมักเพชรล่อเบิ่งเนาะว่าสิเป็นหรือบ่เป็น
โดย
เพิ่นบ่หายติเอาตะนางนี่เนาะ
บ่หายดอก
เพราะว่าบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเนาะ
โดย
ผู้หนึงขุดผู้หนึงก็ต้องตอกแม่นบ่น้องเบ้ย
โดย ตอกสองบอนก็พอแล้ว
โอ้เอาซ้ำเลยน้อง อาเบ้ยนี่แต่ค่าอันนี้นี่พี่น้องบ่อึดเนาะเบ้ยเนาะ
โดย
แต่กี้บ่มีบ่พี่น้อง
บ่มี
บ่มีเนาะ
เออปะไว้อยู่หั่นเลยต่อบ่ตอกก็ได้
บ่ตอกบ่
แม่น
เคยบ่ตอก
นี่เด้ตอกแต่หลักตัวนี้
ตอกมันอะไรเคยมันก็ใช้ง่วงกับหัวหาแล้วแหละ นี่สิว่าอาเบ้ยตอกแต่เท่านี้บ่
<laughs>
ตอกลมตอกเทิงแล้วเบ้ยเอ้ย
หลักกะเซ
บ่เป็นหยัง
เวลามาหักสิแจบเองมันเนาะ
โดย
มาสิดึงให้
เออ มีแต่ บัดนี้เฮาก็สิไปหาซื้ออัน หัวผักบัวแล้วเนาะน้องเว้ยเนาะ
โดย
ผักเทียมนี่มีแหละพี่น้องเอ้ย หัวผักบัวกับอันมักถั่ว นี่บัดนี้เอา ดึงไปดู ดึงไปหลังไหนเลย
เอา ดึงกับมือ
แข็งแหละเต้งไว้ไปสั่นแหละ มันจะแข็งดีแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ส่วนผักบ่าวสัญญา
ส่วนผักเจ้าหั่นแหละ
เออ
ส่วนผักมันกันก็ได้ กระปุกให้เจ้าหั่นแหละเวลาอ้ายบ่อยู่ได้ซะ เวลาเฮาเมื่อก็เมื่อได้เนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นดอก พอดีเลยบ่เบ้ย
พอดีเลย
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
โดย
โอ้หักแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้าไปเข้าไป ยังอีกสองหลักก็น่าจะพอบัดนี้ ตะปูเฮานี่เรือเนาะเบ้ยเนาะ
โดย เหลือก็เอาไว้ตอกอีก น้ำมันสิไกลหน่อยๆนึงขุก็บ่มี
คุบ่มีบ่
เขาเอาไปใส่เลย
ให้เอาไปใส่
พี่น้องทางเบาล่า
โอ้คุโตหันได
แม่น
เอาแล้ว เฮาสิได้ซื้อหยังบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เสื้อนั่นมาเด้
หืม
เสื้ออันเขาเอิ้นอะไรนะ มีดอก
บัวฮะ
แม่น
ดึงแข็งๆโลดบัด
บัวหดผัก
FC เบ้ยเนาะเขาว่าบ่แม่น FC เบาสัญญาเนาะ
ดีเป๊ะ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 ไปเลย
ป้าเหือเบ้ย
<laughs> แน่นอน ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้แล้วแล้วบัดนี้ มีแห้งอันนี้ก็จะเป็นอันประตูทางเขาเนาะ จะเป็นประตูทางเขาของ น้องอาเบยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ได้เฮ็ดสำเร็จก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็เริ่มแล้วบัดนี้ มีแต่คำๆพอแล้วจังเฮาสิขุดน้ำเนาะเบ้ย จักหน่อยเฮาก็สิได้ไปหาซื้อผักบัวพี่น้องแล้วก็ไปอัน แป้งโทรศัพท์ให้เพิ่นถ่ายหน้าจอมันแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาไปไว้ผ้าหันน้อง ไปไว้ในลักหันเขาเจ้าดึงไปได้จังหน่อย โอ้พี่น้องเอ้ยแดดละบัดนี้เนาะตะเว้นก็เริ่มเที่ยงแล้วพวก เที่ยงแห้งเลย โอ้ขุบ่มีเนาะน้องเบ้ยเนาะ ขุนี่เจ้าบ่มีเลย เอาไว้ใน นี่
เบิ่งสาบเขาเฮ็ด
เอาไว้ อยู่เทิง
ปูนอนแล้วก็ทิ่มลงตา
โอ้คักเลย ทางอีแม่เพิ่นให้เฮ็ดห่านเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาก็อยากเฮ็ดห่านอยู่นี่เนาะ อยากตอกมงไว้อันอิหยังแหละ บอนถ้วยแหกแต่กระโปะประมาณว่า2แผ่นพี่น้องเนาะคันมีเงินบ่าวสัญญาอยากซื้อแป้นเนาะ2แผ่นเฮาจะตอกแต่ผลมานี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ตอกในเช้านี่เฮาจะว่างไว้เนาะน้องเบ้ยเนาะ มันจักสบายไปแนวนึง เป็นได้เมื่อยบ่ เหือบ่ปานใดพี่ น้อง เมื่อยแห้งเนาะ
บ่ได้เมื่อยเฮาซิ
มัน นี่เฮาก็สิได้อันอาบน้ำก่อนพี่น้องพักผ่อนก่อนเนาะน้องเบ้ย
โดย
หลังจากนั้นเฮาก็สิเข้าเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็ไปหาซื้ออัน ของปลูกก็ว่าแม่น ปลูกเอาหน่อยๆซ้ำงกบ่สัญญาหั่นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าทางเฮาก็บ่ได้มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์จากเงินที่เฮาได้เฮาหาหรือว่าอัน เงินที่เขาเจ้าเบิ่งคลิปเฮาก็เล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะคือเดือนนี้บ่าวสัญญาได้บ่ได้หลายเนาะก็คือลุบพี่น้องเฮาวิวเฮาบ่ไปเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งคลิปบ่าวสัญญาแล้วก็อย่าความโฆษณาพี่น้องบ่าวสัญญาคอของคอเนาะพอได้ เล็กๆน้อยๆพอได้อันค่าขนมหรือว่า ให้ลุงให้เต้ากินแล้วก็ให้น้องให้นงแบบนี้แหละพอได้มาหาเพิ่นก็ซื้อหันซื้อนี้เนาะน้องเบ้ย
โดย
เอาคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องจากผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าจากพ่อๆแม่ๆเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงสู่เวียกสู่งานก็ให้ร่ำรื่นพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีน้องเอาไว้สบายดีสบายดีโดย